ถ้าไม่อยากถูกกำจัดจงจำยอมต่อกฎเกมเดินมรณะ 1. นวอลเกอร์ต้องรักษาความเร็วในการเดินให้มากกว่า3มไมล์ต่อชั่วโมง 2. อวอล์เกอร์แต่ละคนจะมีตัวจับเวลาเริ่มต้นที่1 2 0วินาทีถ้าความเร็วลดลงต่ำกว่า3มไมล์ต่อชั่วโมงตัวจับเวลาจะเริ่มนับถอยหลังทันที 3. หากวอล์กเกอร์ไม่สามารถรักษาวความเร็วได้ตามกำหนดจะถูกเตือน This is walk e r die Just making it to the next moment สี่วอเจะได้รับการเตือนเมื่อเวลาลดลงถึงจุดที่กำหนด Walk เมื่อเวลาลดลงเหลือ90 <c oughs> วินาทีจะถูกเตือน oh. ครั้งที่1 เมื่อเวลาลดลงเหลือ60วินาทีจะถูกเตือนครั้งที่ 2. 2> สงองเมื่อเวลาลดลงเหลือ30วินาทีจะถูกเตือนครั้งที่3หา 3. หากเวลานับถอยหลังจนเหลือศูนย์วอล์กเกอร์จะถูกลั่นกระสุนใส่หัวกำจัดออกจากการแข่งขันหกหากวอล์กเกอร์ออกนอกเส้นทางทำร้ายทหารหรือขัดขวางวอล์กเกอร์คนอื่นโทษคือตายสถานเดียว เไม่อนุญาตให้วอล์ e เกอร์รับความช่วยเหลือจากคนภายนอกโดยเด็ดขาด I'm so sorry, Mark. s o r แปดวอล์ w เกอร์สามารถช่วยเหลือกันได้ตราบใดที่ยังรักษาความเร็วได้ตามกำหนด 9. ไม่มีการพักไม่มีเส้นชัยการแข่งขันดำเนินไปจนกว่าจะเหลือผู้รอดชีวิตเพียงหนึ่งเดียว so สิบวอล์กเกอร์ผู้ชนะการแข่งขันจะได้รับรางวัลเป็นทุกสิ่งที่เขาต้องการไปตลอดชีวิตห้าสิบวอล์กเกอร์สู่เกมเดินตายไร้เส้นชัยมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะรอ o องจับ The Long Walk เกมเดินมรณะวนที่สิบเอ็ดกันยายนนี้ในโรงภาพยนตร์